สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็มาอยู่กับน้องไอซ์เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องไอซ์ก็มาอยู่ในเกมวาดความเร็วนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้น้องไอซ์ด้วยนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะคะเป็นแบบวาดความเร็วเขาก็จะมากำหนดมาให้นะคะ ว่าให้เราวาดเต่ายีราฟอะไรเอ่ยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเขากำหนดมาให้ว่าให้เราวาดเต่านั่นเอง นี่นะคะไอก็เริ่มส่วนตัวก่อนเลยนะ ตรงตัวเต่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็หางนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมว่าเวลาที่เขาให้มาเนี่ยมันก็จะน้อยนะ ไม่เหมือนแบบอื่นที่เขาให้เวลาแบบเยอะๆเลยนะ เพราะว่าเขาจะทดสอบว่าเราวาดความเร็วและจะสวยไหมนั่นเองไปนี่นะคะก็มาเริ่มตรงขา แล้วก็แขนเต่าแล้วนะ เหมือนไดโนเสาร์อยู่นะ <laughs> อ่า ต่อไปนะคะ เราก็จะไปเริ่มด้วยกระดองเต่านั่นเอง นี่แน่ เรียบร้อยค่ะนี้นะคะ ก็จะเป็นกระดองเต่าของน้องไอซ์นะคะ ชึบ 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 น้องไอซ์ว่าจะเอาเต่าอ่ะออกเป็นแนวสีชมพูสีชมพูนะ เพราะว่าน้องไอซ์เนี่ยชอบสีชมพูมากเลย มาตอนนี้ค่ะแล้วก็วาดตัวเต่านะคะ ก็จะประมาณนี้นะ วาดตัวเต่าก็เสร็จเรียบร้อยนะคะไปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปลงสีกัน เออสีอะไรดีเดี๋ยวขอปรับสีแป๊บ เออหาสีที่ชื่นชอบ สีชมพูแต่น้องไอ้นะคะ คิดว่าสีชมพูแบบนี้มันเข้มเกินไปนะ เจอแล้วเจอแล้ว สีชมพูแบบประมาณนี้โอเคได้เลย นี่ค่ะเราก็เริ่มคุเลคุเลลงสีไปเลยนะ ไม่ต้องเต็มช่องก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นสไตล์นะ นี่ น่ารักมากๆเลย ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูกันเลยว่าที่น้องไอซ์ทำเนี่ยจะสวยมากแค่ไหน กระดองแล้วก็หางตานิดนึง นี่ ก็จะมีเป็นรูปพระอาทิตย์นะคะ นี่ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะ เวลาก็ใกล้หมดแล้วด้วย สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา ไปดูกันเลยนะคะว่าของคนอื่นเนี่ยจะสวยไหม อ่าอันแรกก็ ก็ ทุกคนว่าอันเนี้ยที่เขาวาดเนี่ยเป็นตัวอะไรช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะน้องไอซ์เนี่ยไม่รู้เลย เขาบอกให้วาดเต่าแต่นี่วาดอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โหนี่น่ารักมากเลยนะคะก็พอน่ารักอยู่นะ ให้ห้าดาวไปเลย ต่อไป จะเป็นของใครนี่นะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นของเราถ้าเป็นของเรามันจะไม่ขึ้นรูปดาวนะคะให้เรากด เราต้องให้คนอื่นโหวตมาดูกันมันจะมีหนึ่งในสามมาดูกันว่าเราจะติดหนึ่งในสามไหม โอ้คนนี้ก็น่ารักนะ ให้สามพอ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูคนอื่นต่อเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นเต่าอะไรก็ได้นะอันนี้ว่าเต่านะคะเต่าศิลปะเกรดหนึ่ง น่ารักเลยนะเนี่ย แล้วก็ให้ดาวน้องคนนี้ไปสองนะคะ ต่อไปก็อุ้ยนี่น่ารักเกิน บอกเลยอันนี้น่ารักสุดเลยนะ น้องน่ารักเกิน แต่นะน้องก็เหมือนกระต่ายนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะติดหนึ่งในสามหรือไม่ อ๋อ เราติดหนึ่งในสามนะก็สำหรับวันนี้นะคะใครอยากเล่นแบบนี้ก็มาเล่นกันได้นะสำหรับวันนี้บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กด แชร์แล้วก็กดกระดิ่งจริงๆให้น้องไอายด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ